เมนูมื้อนี้คือผัดผักรวมมิตรครับพี่น้องครับมาเบิ่งผักรวมมิตรของยายเพ็ญศรีครับพี่น้อง นี่คือยายเพ็ญศรีนะครับเพิ่นเป็นผู้มีความรู้ความถนัดทางด้านการเฮ็ดอาหารล่ะพี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นเตรียมวัสดุนะครับ วัตถุดิบของการทำอาหารในมื้อนี้นะครับ จะมีฟักทองนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วกับมีเห็ดมีผักรวมนะครับ เพิ่นก็สิมาหั่นฟักทองก่อนล่ะพี่น้องครับ หั่นฟักทองเป็นลูกเต๋าล่ะครับ พี่น้องเอามาร่วมกันไว้แบบนี้นะครับ ผู้ใดบ่ทันได้คล่องก็หัดสับค่อยๆไปก่อนครับพี่น้อง จากนั้นเอากระทะมาค้างน้ำล่ะครับ แล้วเอาปลานะครับ ปลาซิวอ้าวที่ตากแห้งไว้นะครับ มาใส่หม้อนึ่งพะนะพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นสินึ่งปลาซิวอ้าวตากแดด แดดเดียว <laughs> เอานึ่งไว้จะคาวล่ะครับ ประมาณ 30 นาทีก็เอาขึ้นมาครับพี่น้อง ปลาซิวอ้าวก็สิโพงขึ้นนะครับก็สิอืดอึ้งลืงขึ้นเด้พี่น้อง เป็นแบบนี้นะครับปลาซิวอ้าวนะครับ พี่น้องครับบัดนี้ก็ใส่ผงนัวลงไปครับพี่น้อง ใส่น้ำเชื่อมลงไป ใส่กระเทียมพริกโขลกลงไปครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วลงไปนะครับ ซอสเราก็ตามด้วยซีอิ๊วเนาะพี่น้องคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องครับ สีแดงจึ่งครึ่งจังซี่ล่ะครับ เป็นตากินบ่ละบาดนี่โอ้คือเป็นตาเผ็ดแสบดากดีครับนะครับ โอ้นี่ใส่ผักดองลงไปครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดผัดผักแล้วนะครับ นี่ขั้นตอนนี้คือเฮ็ดผัดผักแล้วนะครับ ทอดหมูครับ ผัดหมูใส่เจียวกระเทียมลงไปครับ บักพริกโห้ยลงไปนะครับแล้วก็เอาผักดองนะครับโห้ยลงไปนำนะครับนี่นะครับ ผัดกันคลุกเข้าให้กันให้เข้ากันนะครับ ใส่พริกเขียวลงไปครับพี่น้องพริกสดนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปครับนะครับ ซอสหอยลงไปครับพี่น้องครับ คนคนคนให้เข้ากันครับ บาดนี้พอมันเหลืองอ้อยๆจังซี่นะครับ ก็ตักขึ้นมาแล้วพี่น้องครับ ตักใส่จานพอพร้อมเสิร์ฟนะครับ ต่อไปก็สิทอดไข่ดาวแล้วพี่น้องนะครับ ไข่ดาวคือเฮ็ดจังซี่ล่ะฮึโอ้นี่ครับเพิ่นเอาใส่ไข่ใส่ถ้วยก่อนนะครับ ให้เป็น3หน่วยเลยนะครับ อยู่ในดาวเดียวนะครับ นี่คือไข่ดาว3หน่วยเด้อพี่น้องนะครับบัดนี้เพิ่นเทน้ำลงไปพร้อมนี่สิเฮ็ดซุปเห็ดพร้อมบ่ว่าเบิ่งทรงนะครับ นี่นะครับเอาเห็ดลงไปพร้อมนะครับ เป็นเห็ดเข็มทองนะครับวันนี้ก็กุ้ยช่ายลงไปนะครับ เทผงนัวลงไปแล้วครับพี่น้องครับ บาดนี้ก็ตักขึ้นตักขึ้นแล้วครับพี่น้องเป็นน้ำซุปเบ้ย น้ำซุปไข่ดาวครับพี่น้องครับ น้ำซุปไข่ดาว บู๊ย เป็นตาแซ่บตั๊วล่ะ เพิ่งเห็นล่ะเนาะ ประเทศเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะครับเนาะ บัดนี้ก็ตักขึ้นมานะครับ กินกับผัว ผัวก็มากินนำคือเก่าล่ะพี่น้อง ผัวยายเพ็ญศรี อ้ายทองมี อ้าย แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วครับ แซ่บเฒ่า แซ่บ แซ่บ เอา บู๊ ตักขึ้นพี่น้องเอ้ย นะครับ เป็นตาแซ่บยามแลงพี่น้องเอ้ย ความสุขของผู้เฒ่าสองคนเด้อพี่น้อง